BangBall Continent สวัสดีครับ วันนี้จะมาวัดความรู้ระหว่างสาวกทีมลิเวอร์พูลกับทีมแมนยูว่าใครจะมีความรู้มากกว่ากัน ขอถามฝั่งแมนยูก่อน
ครับผม
ชื่อเต็มของทีมแมนยูนี้ชื่ออะไรครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
โอ้โหถูกต้องแล้วครับ โอ้โหเก่งมากอยู่สุดยอดสุดยอด ขอถามฝั่งลิเวอร์พูลบ้าง ใครเป็นคนก่อตั้งลิเวอร์พูลครับ ไม่ได้ ไม่ได้ คุณโหแย่มากคุยเป็นสาวกไม่ได้ละ เสื้อทีมสีเสื้อทีมเหย้าของแมนยูคือสีอะไรครับ
แดงครับ
โอ้ถูกต้องครับโอ้โหสุดยอดเด็กแมนยูสุดยอดสุดยอด มาฝั่งลิเวอร์พูลบ้างนะ
ครับ
ลิเวอร์พูลตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรมาเนี่ย มีนักเตะมาแล้วทั้งหมดกี่คนครับ คุณนี่มัน <laughs> ไม่ได้ โอ้ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่อง ชื่อสนามแมนยูชื่อเต็มเต็มว่าอะไรครับ
โอลด์แทรฟฟอร์ดครับ
โอ้โหถูกต้องครับโอ้โหสุดยอดเขานำคุณไปแล้ว3แล้วนะตาคุณต้องแก้ตัวแล้วนะข้อนี้ ข้อที่3ของลิเวอร์พูลนะ สนามลิเวอร์พูล ตั้งอยู่เลขที่เท่าไหร่ครับ
7ครับ
อ๋อมั่ว เจ็ดมาก็มั่วแล้ว โอ้โหคุณนี่ไม่ได้อะไรเลยนะโอเค มาข้อที่4ของแมนยูสนามแมนยูเนี่ย ใช้หญ้าจริงหรือหญ้าเทียมในการสร้างครับ ใช้เตะ
หญ้าจริงครับหญ้า
โอ้ถูกต้องครับโอ้โหเขานี่ไปได้นะตอบได้ทุกข้อนะถือว่าเอามาคุณต้องเอาละเอาจะเอาจริงยัง
เหลือกี่ข้อ
เหลืออีก2ข้อ
เหลืออีกสองข้อ
ข้อที่4ของคุณ สนามลิเวอร์พูลเนี่ยสนามแอนฟิลด์เนี่ย มีหญ้าทั้งหมดกี่เส้นครับ คุณก็ไม่ได้อีกทำเคยนะโอเคไปข้ามไปแมนยูดีกว่า อ่ะข้อสุดท้าย
ครับผม
โค้ชปัจจุบันของแมนยูเนี่ยชื่ออะไรครับ
อีริกเทนฮากครับ
โอ้โหสุดยอดนะนี่สาวกแมนยูตัวจริงนะอ่ะคุณต้องได้สักข้อละอ่ะข้อสุดท้ายของคุณละ ข้อที่5ข้อสุดท้าย ตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรมาเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ย ยิงไปแล้วทั้งหมดกี่ลูกครับ
โอ้ย